หมอปัจจุบันเป็นยังไงพูดดิ
ฉีดยาแรงมากหมอสุทน
ฉีดยาแรงมาก
ที่เพิ่งไปอ่ะ
แล้วก็ไม่ฉีดยาแรงมากแล้วก็ไม่หาย
ไม่หายก็คือเหมือนว่ามันก็คอยยังชั่วบรรเทาไม่ใช่ว่าจะแบบหายเลยเหมือนว่ามันก็ตามธรรมชาติ
เลย แล้วก็เป็นอีกแล้วก็ปวดอีก
ก็เนี่ยเพิ่งจะมากลับมาเนี่ยมาเป็นอีกหนึ่งรอบ แล้วก็ไม่รู้สาเหตุเพราะว่าเราก็ใช้ชีวิตประจำวันไม่ได้ชนอะไรเดินชนอะไรไม่ใช่เลย อยู่ๆก็ปวด ขึ้นมากระทันหันเหมือนมีใครมาแบบ
เหมือนมีใครมาทำอะไรใช่ป่ะ
กด
กดแล้วก็แต่เราแล้ว
เนี่ย แล้วพอบอกปู่
อืม
ว่าเราเป็นลูกศิษย์นะเราศรัทธาเรานับถือเรามาหาที่นี่เราก็ยกมือไหว้ปู่ที่บ้านอยู่บ้าน
อืม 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 อืม
แล้วก็บอกให้ปู่มาเป่าทีไม่ไหวละปวด
อืม
ถ้าหายจะเอาพวงมาลัยดอกดาวเรืองมา
ไปหาหมอปัจจุบันนะครับไม่หายนะครับแต่ไม่ได้มาหาปู่นะแค่ยกมือไหว้แล้วขอ
ยกมือไหว้
แล้วก็หายเพราะนั้นเนี่ย ผมไม่ได้รักษานะปู่เขาปัดเป่านะเขาปัดเป่าในสิ่งที่มองไม่เห็นคนเราเนี่ยมันมีสิ่งที่มองไม่เห็นเวรกรรมอะไรต่ออะไรจับเจอเราเอาแค่นี้เองปู่เขาปัดเป่าถ้าเป็นโรคภัยไข้เจ็บจริงๆก็คือต้องหาหมอแหละก็ต้องดีขึ้นหมอเดี๋ยวนี้เก่งถูกป่ะยังไงก็ต้องหายแต่ที่เป็นอย่างเงี้ยน่าจะเหมือนอะไรต่ออะไรนะประมาณนี้ครับ
อ่า อ่า ถ้านั่นแหละประมาณนั้น
ตามนี้โอเคจบ